Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล Vtec Gear Auto ปี สองพันสิบเก้า โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ สภาพดีสุด ๆ ฟรีดาวน์อีกต่างหากนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยค่ะ รถสภาพป้ายแดงมือแรกเลยค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock push start airbag พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี และก็กล้องส่องถอยค่ะ ส่งเดือนละ เก้าพัน กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หมื่นแปดพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สภาพดีมาก ๆ เท่ smart สุด ๆ เลยค่ะ ได้เครื่องยนต์ Vtec ค่ะ ด้านหลังก็กว้างนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมาก ๆ เลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด รถพร้อมใช้งาน เครื่องยนต์ พันแปด ซีซีเบนซินค่ะ เติมน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ